สวัสดีค่ะ พี่น้องที่รักทุกท่านค่ะ วันนี้ลูกค้าของครูใจดีอีกแล้วค่ะ ลูกค้ามีปัญหานะคะ เนื่องจากแขนข้างขวาเนี่ยยกได้แค่นี้ค่ะ แขนข้างขวายกได้แค่นี้นะคะ ประมาณ หกสิบ องศา ดังนั้นเป็นมาแล้วประมาณหนึ่งปี เปลี่ยนเตียงนอนแล้วก็ไม่ดีขึ้น ไปหาหมอหลายที่ก็ไม่ดีขึ้น วันนี้เรามาลุ้นกันนะคะว่าลูกค้าจะดีขึ้นไหม ดังนั้นแชร์ไปบอกเพื่อนๆได้เลยนะคะ ใช้วางคิดสิ้นวางข้างที่ลูกค้าชามากๆนะคะ ชาแล้วก็เจ็บมากเลยค่ะ ด้านขวานะคะครูวางอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ เวลาที่เราทำเนี่ยนะคะ เนื่องจากว่าเราจะไปนวดข้างซ้าย ลูกค้านวดไป สามสิบ นาที ลูกค้าดีขึ้นแล้วค่ะ ดังนั้นสิ่งที่ครูจะบอกทุกท่านก็คือใช้วัคคูอัมชนิดแข็ง รอบขอบสะบักนะคะ รอบขอบสะบักนะคะทำแบบนี้ค่ะ เราก็ต้องอธิบายบอกลูกค้าว่า ตรงที่บริเวณเป็นรอยเนี่ยประมาณสัก สี่ถึงห้า วันก็จะดีขึ้นนะคะ ดังนั้นเห็นไหมคะ ลูกค้าแข็งมาก กดไม่ลงเลยค่ะ ลูกค้าแข็งมากนะคะ เนี่ยค่ะ ครูทำขั้นต้นให้ดูนะคะว่าครูทำแบบนี้ค่ะ ฝั่งนี้นะคะ เป็นฝั่งที่ลูกค้าบาดเจ็บ ดังนั้นเราต้องนวดข้างที่ลูกค้าไม่บาดเจ็บก่อน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะนวดเนี่ย เนื่องจากว่าครูนวดไปแล้วลูกค้าดีขึ้น ดีขึ้นมาก มากแบบจน จนแบบครูถามว่าให้เป็นความรู้คนอื่นได้ไหมนะคะ ลูกค้าบอกว่าได้เลย เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ให้เราเช็คแบบนี้นวดข้างที่ไม่เจ็บก่อน เวลาตั้งตัวนะคะ ตั้งตัวเวลาที่เราจะนวดเราต้องตั้งตัวให้ balance นะคะ เพราะว่าการตั้งตัว balance เนี่ยจะทำให้ลูกค้าเนี่ย น้ำหนักการถ่ายน้ำหนักเนี่ยจะดีมากๆค่ะ Einatmen und ausatmen langsam แล้วก็ให้เรานวดขอบ ขอบกระดูกไขสันหลังนะคะ ขอบเส้นหนึ่งกับเส้นสองนะคะ ให้เรานวดกดด้านนี้กดจุดก่อนแล้วก็นวดค่ะ ให้เราทำแบบนี้นะคะ โดยที่ใช้ความตั้งฉากนะคะของตัวเองเนี่ยนวด Einatmen und aus อย่าลืมแชร์ไปบอกเพื่อนๆด้วยนะคะ วิธีการนวดแก้อาการแบบนี้ค่ะ ลูกค้าจะดีขึ้นไวค่ะ แล้วก็มูฟค่ะ แล้วเวลาเราทำแต่ละด้านแต่ละข้างเนี่ย อย่างน้อยๆวนอย่างเงี้ยค่ะ วนอย่างน้อย ห้าถึงหก ครั้งนะคะ จะทำให้ลูกค้ารู้สึกถึงความแซ่บแล้วก็รู้สึกถึงความสบายนะคะ หลังจากที่เรากดจุด แล้วเราก็รีดไปนะคะ เส้นหนึ่ง แล้วก็เส้นสองนะคะ ระหว่างเส้นหนึ่งกับเส้นสองทำไปค่ะแบบนี้ค่ะ ลูดไปเลยค่ะ ลูกค้าจะรู้สึกดีขึ้นมาก ทุกคนทราบอยู่แล้วใช่ไหมคะ เส้นหนึ่งกับเส้นสอง แล้วเวลาที่ฝ่ามือนี่นะคะ เวลานวดก็ต้องให้เราใส่ใจในการนวดให้มากที่สุด โดยการที่เรานวดถึงปลายนิ้วมือค่ะ ช้อนแล้วก็นวดให้ถึงปลายนิ้วมือนะคะ Einatmen und ausatmen langsam bitte ja สังเกตดูนะคะว่าครูจะทำงานคุ้มค่ามาก ลูกค้าเจ็บฝั่งนู้นแต่ครูทำเตรียมไว้ แล้วครูนวดฝั่งนี้ค่ะ หลังจากนั้น พอเราทำฝั่งนี้ ห้า นาทีเสร็จแล้วนะคะ ให้เราอะตรงที่บริเวณต่อมน้ำเหลืองใต้รักแร้ ให้เราผลักขึ้นด้วยค่ะ เนี่ย Lymphatik นะ Wir machen stimulate für die Lymphatik mehr besser arbeiten ja อย่าลืมดูเพลินแชร์ไปบอกเพื่อนๆด้วยนะคะ อันนี้ดีมากๆค่ะ เพราะอะไรทราบไหมคะ ลูกค้าปวดมากไปหาหมอก็ไม่หาย ต้องให้หมอนวดไทยช่วยค่ะ แล้วครูขอบอกได้เลยนะคะว่าลูกค้าครูมีแบบนี้ทุกวันค่ะ ทำทุกวันวันละสองลายสามลายอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเยอะนะคะ และได้รายได้ดีด้วย เสร็จแล้วพอทำฝั่งนี้เสร็จแล้วนะคะ ให้เราใช้วามคิดเส้นทำอีกฝั่งหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ โอเคนะคะ ตรงที่บริเวณรอยปุ่มที่เป็นสีแดงเนี่ยค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ลูกค้าจะดีขึ้นภายในประมาณ สี่ วัน Wo ist runde rot นะ is no problem นะ Das ist von die Vakuum. Sie kann mir besser in uh, drei, vier Tage, ja? Mm, ja. Einatmen und aus, ja.
สังเกตดูนะคะว่าครูจะไม่นวดเฉพาะบริเวณที่ลูกค้าบาดเจ็บ ครูจะนวดไปที่บริเวณของนะคะ เส้นกระดูกไขสันหลังเส้นหนึ่งและเส้นสองนะคะ แล้วก็ลูดนะคะ คือทั้งรีดเส้นและกดจุดค่ะ แล้วตรงไหนที่เป็นไตแข็งๆครูก็จะเน้นและย้ำนะคะ เพราะว่าเราจะสัมผัสได้ว่าตรงไหนที่ลูกค้าบาดเจ็บ ตรงไหนที่ลูกค้าตึงแล้วก็เจ็บปวดนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเวลานวดเนี่ยจะต้องถ่ายน้ำหนักไปให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราเอาน้ำหนักไว้ที่ตัวเราเนี่ยเราจะไม่สบายนะคะ เนี่ยค่ะ ครูถึงได้รายได้ที่ดี เพราะครูนวดช่วยเหลือลูกค้าได้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณวราพรช่วยแชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยนะคะนะ ไอ้เจ้าทิพย์สวัสดีเจ้าทิพย์แชร์ไปได้เลยค่ะแทมปาตี้ก็ได้ค่ะ ให้เพื่อนๆด้วย เพราะว่าทำบุญนะ อันนี้ดีมากๆ ครูต้องบอกลูกค้าว่าเธออย่าบอกคนเยอะนะ บอกแค่สองคนก็พอ เพราะว่าฉัน booking เต็ม เพราะว่าครูนวดแก้การวันหนึ่งสามท่านก็พอแล้วค่ะ เวลาเราทำงานนะ เราต้องโน้มไปด้วยค่ะ ถ้าเราไม่โน้มไปด้วยเนี่ย เราจะเดี้ยงได้ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเราทำงานเนี่ยเราต้องรู้จักในการถ่ายน้ำหนักนะคะ มาจากขาขึ้นมาตามตัวเราก็ถ่ายน้ำหนักแบบนี้ค่ะ Sie kann nicht verstanden, verstanden, ne? <laughs> Ich spreche Thai.
<laughs>
Ich hat gesagt, mein lieber Gast, hab sehr, sehr viel Verspannung und ich mag die Massage mit äh, Warmtherapie, Warmkissen und dann Vakuum hilft, ne?
Ja.
Und dann die Posture für die Massage muss richtig ganze Gewicht, ne?
Mhm.
<laughs> Weil sind sie ganz große Deutsche, ne? Und ich bin kleine, wir, ich muss mag ganz von Fuß nach oben. <laughs> Ja. แล้วอย่าลืมนะคะ อย่าสร้างความเครียดให้ลูกค้า Und wenn wir Massage, wir müssen richtig drücken bis unten. Ne?
Ja.
Ja. Nicht nur streichen, streichen bringt nichts.
Ja, ja, ja.
Ja, deswegen muss auch richtig gearbeitet, ja. <laughs> ก่อนจะนวด
Und das muss ganz schön anstrengend sein.
Ja, ja, manchmal anstrengend, aber wenn ich ganz richtig gearbeitet, ich bin nicht anstrengend, ich mag auch Sport. <laughs> Deswegen ich sage Ihnen, nicht sag so viel, nur zwei Kunden, ja? <laughs> Weil wenn so viel, ich kann nicht arbeiten. Ja. Und ich gern arbeite mit Spaß und glücklich auch.
Oh, sehr schön.
Ja. Hm.
Das ist ja gut.
No? Ja. Nicht so viel, das, deswegen sag nur zwei Kunden genug. <laughs> Rose sagt immer Kunden bitte sag nur zwei, ja. <laughs> Ja. Sie merkt schon sofort, ne, wo sie Verspannung und dann das ist richtig gut hilft.
Mhm.
Ja. So, mhm. Das ist eine. เวลาวางวางที่ขอบกระดูกนะคะ อย่าไปวางตรงบริเวณกระดูกไขสันหลังนะคะ ให้วางที่ขอบกระดูกค่ะนะคะ เนี่ยค่ะ ช่วยได้เยอะทีเดียวค่ะ แล้วแสดงถึงความคุ้มค่าเวลาที่ลูกค้ามาหาเรานะคะ อย่าลืมดูเพลินนะคะ แชร์ไปฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ แล้วดังนั้นสิ่งที่อยู่กับมือเรานะคะ ให้เราทำแบบนี้ค่ะ ไออาร์ตมีนเป็นรูปขดหอยนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ จนบริเวณใกล้ๆตรงกับบริเวณลัมบ้าตรงนี้นะคะ ลูกค้าจะรู้สึกสบายมาก ถ้าใครไม่รู้สึกว่าสบายยังไงอ่ะต้องให้เพื่อนทำให้ดู แล้วเวลานั้นก็เช็คดู หรือว่าเราทำให้สามีเราก็ได้ค่ะ แล้วเราก็เช็ค แล้วบริเวณขอบสะบักนี่นะ เราต้องทำแบบนี้ค่ะ ตั้ง ตั้งแบบให้โยกอย่างนี้ค่ะ ใช้เทคนิคในการที่ครูชอบเต้น aerobic dance นะคะ Ich bin uh, aerobic dance for hair นะ <laughs> Deswegen, wenn ich arbeite, ich mag mit aerobic dance นะ Und meine Musik ist anders, ja? <laughs> ครูชอบทำงานแบบมีความสุขอย่างนี้แหละค่ะ Ja, deswegen Kunden hören andere Musik, Rose hören andere Musik auch, ja? <laughs> Aber gut, guck mal. Ich denke, sie kann richtig angenehm, ja.
Mhm.
เนี่ยทำ ทำอย่างนี้ อย่างนี้นะคะ เต้นไปด้วยค่ะ สวัสดีจ้าทิพย์สวัสดีค่ะทุกคนนะ เนี่ย เทคนิคเนี้ยทำอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ให้ลูกค้าดูผลลัพธ์ตอนหลังนะคะ นุ่มหมดเลยค่ะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ เราสามารถ ความคิดซึ่งก็เอาไปวางไว้ที่ฝ่าเท้าค่ะ สวัสดีค่ะหมอกุ้ง หมอกุ้งแชร์ไปแบ่งปันเพื่อนๆแล้วค่ะนะคะ โอเค แล้วก็วางไว้ที่ฝ่าเท้า ครูโรสจะใช้วามคิสซินนะคะ ถ้าคนไหนหล่อๆหน่อยก็จะใช้สี่อันค่ะ ไม่ใช่หรอกครูพูดเล่น <laughs> สองอันก็พอ <laughs> เนี่ยค่ะ เนี่ยมีแรงมีแรงแล้วก็จะรู้สึกสบายค่ะ วนขึ้นวนลงอย่างเงี้ยค่ะ จะทำให้เลือดไหลเวียนดีนะคะ บริเวณขอบกระดูกไขสันหลัง ถ้าใครไม่รู้ว่าลกเป็นยังไงเนี่ย จะต้องให้ลองทำให้แฟนดูค่ะนะคะ แล้วเนี่ยค่ะ หมดก็ฝัง ลองทำดูนะคะ อันนี้ช่วยได้เยอะทีเดียวค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องกดจุดอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วเราถึงทำนะคะ เสร็จแล้วตอนนี้เราตามด้วยน้ำมันค่ะ เหตุผลที่ครูไม่ใช้น้ำมันก่อน เพราะว่าถ้าเราใช้น้ำมันก่อนเนี่ยจะลื่น พอลื่นเสร็จความความยืดหยุ่น ความกระชับได้น้อย เพราะฉะนั้นเราต้องอย่าเพิ่งใส่น้ำมันเยอะใส่นิดเดียว เราต้องมีเทคนิคนะคะ บางคนเนี่ยเล่นใส่น้ำมันเหลื่อมพลับๆ แล้วเวลานั้นเนี่ยเราทำมันก็จะลื่นดูสวยแต่ลูกค้าไม่เห็นผลค่ะ โอเค โอเคทุกคนคะ อย่าลืมแชร์ไปแบ่งปันเพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเทคนิคที่ดีมากๆ แล้วทำให้เรามีรายได้เพิ่ม ลูกค้าครูแบ่งปันด้วยหัวใจ ลูกค้าครูให้ครูแบ่งปัน ดังนั้นพวกเราพี่ๆน้องๆคะ แชร์ไปบอกเพื่อนๆเราด้วย จะได้รวยด้วยกัน โอเคไหม ขอบคุณค่ะ